มาค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการเชื่อมต่อนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชัน สามารถโหลดได้ผ่าน Play Store ใน Android นะคะ ถ้าเป็น iPhone จะโหลดใน App Store นะคะ พิมพ์คำว่า FitPro เข้าไปก็จะสามารถโหลดได้เลย หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาดูว่ากดเข้าไปในตัวแอป FitPro นะคะ ต้องโหลดให้เสร็จก่อนแล้วนาฬิกาต้องมีแบตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ถ้าเกิดว่านาฬิกาไม่เปิดอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็เข้าตรงที่อย่างตรงเนี้ยหน้าลงทะเบียนเห็นปะ บางคนก็ลงทะเบียนด้วย WeChat บ้างแอปต่างๆที่มันซิงก์กันอย่างเงี้ย แต่เราจะลงทะเบียนผ่าน Facebook เพราะมันง่าย เพราะอะไรถึงลงผ่าน Facebook ก็คือมันง่ายอะค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะลงผ่านแบบ Gmail อย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่แล้วแต่เราสะดวกค่ะ พอเราลงทะเบียนปุ๊บนะคะ ก็คือเราจะเจอหน้าต่างของตัวแอปพลิเคชันของเขาภายในของเขา คือมันเป็นหน้าต่างแบบนี้แหละนะ อย่างเช่น เวลาเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะเป็นภาษาไทยโดยล้วนเลย คือเราสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้หมดเลย ข้อดีของการที่เราลงทะเบียนผ่าน Facebook เนี่ย คือมันจะขึ้น ไอ ดี ของเราหมดเลยนะ จะขึ้น ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซของเราแบบนี้ค่ะ ขึ้นหมดเลย ทำให้เราเชื่อมต่อได้ง่ายๆ แล้วก็เวลาเราสรุปเป็นกราฟเป็นอะไรเนี่ย คือมันขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งค่าอะไรมากมายเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูว่าหลังจากที่เราประกอบ Smartwatch แล้ว เราชาร์จแบตแล้ว มาดูกันว่าตอนนี้คือของเขาเนี่ยยัง Smartwatch เนี่ยยังไม่ได้ตั้งเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนจะถามว่าเอ้ยตั้งเวลายังไงล่ะ พี่ตั้งเวลาไม่เป็นเลยไม่เห็นมีปุ่มอะไรให้เลยต่างๆนะอันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาบอกกันตรงนี้ว่ามันไม่ต้องตั้งเวลาเพียงแค่เราชาร์จแบตแล้วให้เปิดก่อน ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกันในมือถือนั่นเองเนาะ เราจะมาทำกันในมือถือนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้แอปพลิเคชันอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเปิดบลูทูธด้วยสำคัญคือต้องเปิดบลูทูธด้วยไง เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดบลูทูธคือเราจะค้นหาค้นหาของ Smartwatch เนี่ยไม่เจอแน่นอน เพราะฉะนั้นต่อไปนะคะ เรามาเจอหน้านี้ปุ๊บให้เรากดคำว่าตั้งค่านะคะ กดตั้งค่าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหานะคะเห็นปะมันจะค้นหาตัว Smartwatch ที่อยู่ใกล้เคียง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของคุณเองเนี่ยคือมันจะขึ้นแค่ชื่อเดียวถูกไหมคือมันจะขึ้นแค่ชื่อเดียวอะแต่อันนี้คือของเราเนี่ยมันมีหลายรุ่นถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหลายรุ่น แต่ถ้าของคุณที่ซื้อไปคือคุณจะเจอแค่หนึ่งเรือนโอเคไหมคือคุณจะเจอแค่หนึ่งชื่อเท่านั้นจะไม่เห็นหลากหลายแบบนี้ค่ะ พอเราเจอค้นหาสแกนปุ๊บใช่ปะพอค้นหาสแกนปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ทำการเชื่อมนะทำการกดเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเชื่อมกันให้สำเร็จเพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปตั้งค่าอื่นๆได้ด้วย ให้เราเข้าไปตั้งค่าอื่นๆได้ไงเราจะได้แบบเอ้ยไปตั้งค่าเฟซบ้าง ตั้งค่าให้เตือนไลน์บ้างอย่างนี้นะคะอ่ะ พอมันขึ้นสมบูรณ์ปะเห็นปะอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขึ้นถึงหน้าสมบูรณ์นะอย่าลืมนะคะว่าเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันจะให้นาฬิกาเชื่อมต่อกันเนี่ยคือมันต้องอนุญาตการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นอนุญาตการเข้าถึงเฟซไลน์การโทรรูปรายชื่ออย่างเงี้ยอนุญาตให้หมดนะคะถ้าเกิดว่าบางคนไม่อนุญาตแอปอย่างเงี้ยก็คือเราก็ไม่สามารถช่วยได้นะเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่เตือนเงี้ยเพราะเพราะว่าเราไม่ได้อนุญาตไงถูกไหมต่อไปนะคะอย่างเช่นเราจะตั้งชื่อถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนโปรไฟล์นะคะเราสามารถที่จะคุณเป็นใครอ่ะคุณใส่รูปแบบนี้ได้ไหมคุณชื่ออะไรคุณเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่นะเป้าหมายที่เราอยากทำนะคะเราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยโอเคนะในส่วนของตรงนี้คือเราสามารถคลิกเพื่อที่จะตั้งค่าได้คุณเป็นเพศหญิงใช่ปะเออคุณอายุเท่าไหร่ล่ะคุณอายุยี่สิบ ยี่สิบสองอะโดยประมาณยี่สิบสองปีสัดส่วนเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่คะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าใส่ไปเลยแล้วแต่เลยเพื่อให้สมดุลว่ามันจะวิเคราะห์ของเราเนี่ยออกมาได้ตรงเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ข้อมูลที่เป็นเท็จจริงพอเราใส่ปุ๊บมันจะขึ้นเรียบร้อยอ่าแล้วต่อไปนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากนับก้าวคุณจะนับก้าวไปไหนคุณจะเดินคุณจะวิ่งหรือว่าคุณจะปั่นจักรยานคุณก็สามารถเข้ามาตั้งค่าจับเวลาแบบนี้ได้หมดนะคะแล้วก็เวลาเราจับปุ๊บเนี่ยคือมันจะขึ้นการแสดงเป็นกราฟอ่าแล้วก็พอเรากลับมาตรงที่หน้าตรงนี้นะคะตรงหน้าตรงนี้สำคัญอะไรล่ะสำคัญตรงไหนตรงนี้คืออย่างเช่นเราเข้ามาตั้งค่าอย่างบางคนว่าเอ้ยน้องพี่ตั้งนาฬิกาปลุกไม่เป็นอะ นาฬิกาปลุกนะคะตั้งการแจ้งเตือนการนั่งการนอนเงี้ยแล้วแต่เราตั้งค่าทั้งหมดการถ่ายรูประยะไกลอย่าลืมนะคะว่าทุกแอปพลิเคชันที่เราจะเข้าไปเล่นของเขาเราต้องอนุญาตเสมอนะคะอะไม่ทำเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอนุญาตเสมอนะคะต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะลบอุปกรณ์หรือรีเซ็ตเนี่ยเราสามารถกดรีเซ็ตเอาออกได้เลยค่ะแล้วก็ต่อไปอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ว่าเอ้ยจะให้สั่นไหมถ้าเตือนแบบเงียบๆคือออกแสงอย่างเดียวหรือเราจะให้ Smartwatch สั่นเพื่อให้เรารับรู้ว่ามีข้อความเข้ามีแบบว่ามีคนโทรมานะหรือว่ามีแบบมีคนตอบตอบเฟซเราตอบคอมเมนต์เราอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในนี้หมดได้เลยนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดตั้งค่ากันได้ง่ายๆมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งเตือนต่างๆอย่างเช่นบางคนถามว่าเปิดแจ้งเตือนไลน์ได้ไหมแจ้งเตือนไลน์ค่ะคือคุณอยากให้มันเปิดอะไรบ้างอ่ะคุณก็คือแค่คลิกแบบเนี้ยไปอ่ะ Instagram ไอ จี อย่างเงี้ยคือไลน์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น Twitter หรือว่า Facebook เนี้ยค่ะเตือน คิว คิว WeChat เอส เอ็ม เอส หรือว่าการแบบมีคนโทรเข้านะเราสามารถเปิดทั้งหมดนะคะบางคนก็อยากจะปิดไว้สักโหมดหนึ่งหรืออยากจะปิดทั้งหมดหรือว่าอยากจะเปิดแค่บางโหมดเท่านั้นนะในส่วนตัวก็คือส่วนมากเราก็จะใช้แค่เออ ไอ จี เฟซ ไลน์ โทรข้อความแค่นั้นแหละบางคนก็คืออยากจะมีแบบเยอะๆก็คือเราสามารถไปเปิดตรงนี้ได้นะคะในส่วนของการใช้งานเนี่ยก็คือสามารถตั้งค่าได้หมดเลยเพียงแค่เราลองเล่นดูก่อนทำยังไง ดูยังไงนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถถ่ายรูปอันนี้ก็คือหน้าขั้นตอนแรกเห็นปะเวลาเราบันทึกแล้วเนี่ยมันจะแสดงเป็นกราฟของเราค่ะ เดินไปเท่าไหร่เผาผลาญแคลอรี่ อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป้าหมายของแต่ละสัปดาห์ของเราก็คือจะเจอในส่วนของหน้าต่างนี้นะคะ ต่อไปในส่วนของหน้าตั้งค่านะคะการตั้งค่าเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะเชื่อมต่อ Smartwatch เห็นปะถ้าเราเชื่อมแล้วเนี่ยมันจะขึ้นชื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือการพลิกข้อมือ ก็คือการการพลิกข้อมือคือแบบ ถ้าเราใส่แบบนี้ปะพลิกปุ๊บให้หน้าจอขึ้นเลยอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเราสามารถไปเปิดได้นะเราก็ลองเล่นดูว่ามันมีอะไรอีกการ ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะการการนั่งนานเออแล้วก็ค้นอย่างอื่นได้นะคะในส่วนของการถ่ายรูประยะไกลก็คือสามารถกดชัตเตอร์ได้การส่งข้อความอันนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันอย่างที่เราบอกไปนะคะก็คือสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้เปิดปิดการแจ้งเตือนได้หมดเลยต่อไปรีเซ็ตอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าเราจะเอามือถือของเราเนี่ยไปเชื่อมกับ Smartwatch ตัวใหม่คือเราจะรีเซ็ตอุปกรณ์หรือเราจะเอา Smartwatch เนี้ยไปให้คนอื่นเชื่อมต่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องมารีเซ็ตอุปกรณ์กันก่อนเนาะแล้วก็การเอาออกต่างๆเราสามารถลบอุปกรณ์ได้แล้วก็อื่นๆนั่นเองนะคะต่อไปนะคะการฟิตเนสก็คือการเดินเห็นป้าวิ่งจักรยานก็คือสตาร์ทตั้งเวลาได้เลยแล้วก็โปรไฟล์ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสัปดาห์นี้เขาจะสรุปให้เราเลยนะว่าบทสรุปเป็นยังไงโปรไฟล์ชื่อนี้นะหรือว่าเราจะเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าแบบเนี้ยอันนี้คือก็คือมันเป็นอะไรที่เราก็ตั้งค่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราได้เองนะคะว่าเป้าหมายของเราจะทำเท่าไหร่ฉันเป็นเพศชายเพศหญิงอายุเท่าไหร่สัดส่วนของเราเท่าไหร่นั่นเองนะคะในส่วนของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานกันง่ายๆนะคะด้วยแอป FitPro คู่กับตัว Smartwatch D ยี่สิบแปด สำหรับใครที่ชั่งใจว่ามันตอบโจทย์กับเราไหมเราจำเป็นไหมที่จะต้องนับก้าวเราจำเป็นไหมที่จะต้องเตือนเฟซไลน์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือก็คือแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันนะคะงาน body ของเขาก็คือจะเป็นสายที่ เป็นสายซิลิโคนค่ะหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละสายก็จะเป็นสายหลบมุมด้านในเห็นไหมเพราะฉะนั้นของเขาก็จะมีสามสีหรือเปล่านะแล้วแต่ร้านว่ามีกี่สีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสายจะเป็นหลบหลบมุมด้านในนั่นเองค่ะถ้าใครที่คิดว่าแอปแอปเนี้ยโหลดไม่ได้นะคะสามารถโหลดได้ใน Play Store นะคะใน Android แล้วก็โหลดใน App Store ได้ในส่วนของ iPhone เป็นแอป FitPro นี้นะคะเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะคิดว่าคิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ กดถูกใจกดติดตามหรือว่าอยากให้รีวิวเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้เลยนะคะติดปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามได้แล้วเดี๋ยวมาตอบให้นะคะ